ประชาสัมพันธ์มาไหมครับ ไม่ได้มานะ
165 นะคะณโรงเรียนบ้านบุสูงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ผมนายดิศักดิ์ปัญญาในอำเภอนาดีก็ยินดีต้อนรับ ท่านพร้อมคณะนะครับ ท่านแรก นางสิริมาปลื้มจิตปลัดอาวุโสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุสูงครับ ท่านต่อไป
เพื่อการเกษตร ได้แก่ให้แก่ เพียงพอในฤดูแล้ง 12 เมตร ยาว 400 เมตร ลึกเฉลี่ย 2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 1 เมตรจำนวน 16 ท่อน เพื่อให้จังหวัดประจำปีงบประมาณ 2565
สุภาพจน์ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีท่านพันเอกสุรวิทย์แดงจันทร์ค่ะ
ท่านปลัดจังหวัด นะครับรองนายกนะครับท่านสมาชิกทางการชาติแล้วก็ทีมงานของพมจ.นะครับโดยการนำของท่านพมจ.จังหวัดนะครับอันนี้เขาดูแลเรื่องของ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับวันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาพบกันของโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ตรงเรียนว่านะครับชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับโดยการนำของรักษาการพัฒนาผอ.สุไร้ที่พึ่งนะครับเป็นทีมงานทั้งหมดนะครับ อันนี้จะมาถ้าไร้ที่พึ่งเนี่ยมอบทุนละ 3,020 ทุน ถามว่าทุนของกาชาดมาจากไหน นะครับทุนการ
ปราจีนบุรีนะคะทุนละ 1,000 บาทจำนวน 20 ทุนนะคะก็จะไปมอบให้กับนักเรียน
นะครับ1 2 3
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันตำบลนาดีนะคะเป็นผู้แทนผู้รับมอบค่ะ
ท่านนาย
ทุนนี้นะคะก็จะนำไปมอบให้กับ เด็กนะคะในตำบลนาดีนะคะ
โอเคครับขออนุญาตครับ1 2 3
บัญชีของ
ถูกไปหน้าป้ายอ่ะ
ผู้ได้รับมอบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราจะถ่ายรูปไว้นะคะเพื่อเป็น
โอเคครับ ครับ1 2 3ครับผมเรียบร้อยครับ
ค่ะขอบพระคุณทีมของแม่บ้านมหาดไทยนะคะ
ครับ
ของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
1 2 3
เข้าร่วมโครงการจริงๆแล้วเป็นการร่วม ไม่ใช่เรื่องของรถ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
เพื่อนๆฉีดพร้อมกันหมดไหม หนูฉีดได้ยังหมด ฉีดกี่เข็มแล้ว วันนี้วันเดียวกันป่ะ
โรงเรียน
สาธิตอาชีพที่เราจะฝึกให้กับประชาชน
เด็กหันหน้ามาหาคุณครูหน่อยเร็วครับหันหน้ามา อ่านเด้อไม่ต้องอาย
ถามว่าอะไรนี่
ออกให้บริการ
เหมือนในเรื่องอันนี้เลยอันนี้เรื่องเราไม่เหมือน
เด็กอันนี้ได้เลยเนี่ยจีบแบบนี้
นี่เหรอ
เห็นไหม
รูปนะครับ1 2 3
อยู่กี่คน
ใกล้บ้าน